การทดลองนี้แล้วนะครับเราจะ หาความยาวโฟกัส ของเลนส์นูนโดยใช้ปรากฏการณ์ parallax นะครับโดยเราจะใช้หลักการที่ว่านะครับถ้าเกิดว่าเรามีเลนส์นูน วางอยู่หน้ากระจกเงาราบนะครับ ถ้าเกิดว่าวัตถุเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งโฟกัสพอดี นะครับแสงที่ออกจากวัตถุเนี่ยเมื่อผ่าน เลนส์นูนเนี่ยเขาก็จะ วิ่งขนานกับแกนมุขสำคัญใช่ไหมครับแล้วก็จะไปตกกระทบตั้งฉาก กับกระจกเงาราบ แล้วก็ แสงสะท้อนเนี่ยก็จะวิ่งกลับมาทางเดิมนะครับขนานกับแกนมุขสำคัญ แล้วแสงที่ขนานกับแกนมุขสำคัญเมื่อผ่านเลนส์นูนก็จะ ตก ตัดกับจุดโฟกัสนะครับนั่นก็แปลว่าวัตถุอยู่ที่ตำแหน่งโฟกัสภาพที่เกิดขึ้นก็จะอยู่ที่ตำแหน่งโฟกัส ภาพกับวัตถุถ้าเกิดอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ย เขาก็จะไม่เกิดปรากฏการณ์ parallax นะครับถ้าเกิดว่าเราสังเกตได้ว่าภาพกับวัตถุไม่ parallax กันแล้วเนี่ยแปลว่าวัตถุเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งโฟกัสของเลนส์นูนพอดีนะครับ วิธีการทดลองเนี่ยก็ ง่ายๆนะครับติดตั้ง ชุดทดลองนะครับโดยให้ กระจกเงาราบนะครับเลนส์นูนแล้วก็วัตถุนะครับโดยที่ทำให้กระจกเงาราบเนี่ยเข้ามาใกล้ๆเลนส์นูนเลยนะครับเราจะได้สังเกตปรากฏการณ์กันได้ง่ายๆนะครับตอนนี้เราลองมาดูว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า ตรงนี้ผมวางวัตถุอยู่หน้าเลนส์นูนนะครับตอนนี้เราจะเห็นวัตถุนะครับแล้วก็ภาพที่ อยู่ด้านในนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครทดลองแล้วเห็นภาพไม่ชัดเนี่ยเอาผ้าสะอาดนะครับนุ่มๆมาเช็ดกระจกกับเลนส์หน่อยนะครับ เมื่อตอนนี้ผมลองเลื่อนมุมมองครับเลื่อนซ้าย เลื่อนขวาเห็นไหมฮะตอนแรกเนี่ย วัตถุกับภาพเนี่ยอยู่ตรงกันพอดีเป๊ะเลย แต่พอผมเปลี่ยนมุมมอง นะฮะเลื่อนศีรษะมองไปทางซ้ายทีตอนนี้เนี่ยจะสังเกตว่า ภาพเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับส่วนวัตถุก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือไม่ตรงกัน พอ ผมเลื่อนไปอีกด้านหนึ่งจะเห็นว่าภาพก็อยู่ฝั่งหนึ่งวัตถุก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ตรงกันอย่างนี้ก็คือเรากำลังสังเกตปรากฏการณ์ parallax อยู่นะครับ นี้ผมลองเลื่อน คำถามที่น่าสนใจนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะเลื่อนเข้าหรือเลื่อนออก นะครับ นี้ผมลองเลื่อนไปนะครับจนกระทั่ง นะ ภาพกับวัตถุเนี่ย นะขนาดพอๆกันนะครับจริงผม ถ้าเกิดผมลองเลื่อนเนี่ยผมจะพบว่าปรากฏการณ์ parallax เนี่ยจะเริ่ม ไม่ค่อย ห่างกันมากแล้วนะครับคือภาพกับวัตถุไม่ค่อยห่างกันมากแล้ว ผมเลื่อนตำแหน่งเห็นไหมฮะภาพกับวัตถุเหลื่อมกันแค่นิดเดียวเองนะครับหลังจากเปลี่ยนมุมมองผมพยายามเลื่อนเข้าไปอีกเข้าไปอีกนะครับ จนกระทั่งนะฮะ ดูว่า ภาพกับวัตถุเนี่ยเขาติดกันไปอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ ตรงนี้เหลื่อมกันแค่นิดเดียวนะฮะแทบจะมองไม่ออกนะฮะ อย่างนี้เนี่ยคือภาพกับวัตถุเนี่ยเห็นไหมฮะ เลื่อนไปด้วยกันเลยไม่ว่าเราจะมองจากทางด้านซ้ายมองจากทางด้านขวา นะครับอย่างนี้เนี่ยคือเขาไม่ parallax ไม่ parallax เนี่ย จากทฤษฎีของเราใช่ไหมครับแปลว่าวัตถุกับภาพอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกัน ซึ่งในระบบนี้เนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยเลนส์นูนกับกระจกเงาราบเนี่ยนะครับ เราจะได้ว่าวัตถุเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งโฟกัสของเลนส์นูนพอดีนะครับ ถึง เราสามารถ เนี่ยฮะสังเกตความไม่ parallax ระหว่างภาพกับวัตถุ นะครับ เห็นไหมนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากทดลองซ้ำนะครับให้ เลื่อนวัตถุออกมา ห่างใหม่นะครับแล้วก็ค่อยๆเลื่อนกลับเข้าไปจนได้ตำแหน่งที่ เขาไม่ parallax กันใหม่นะครับแล้วก็บันทึก ระยะที่เราได้นะครับ ทำซ้ำดูนะครับว่า แต่ละครั้งเนี่ย สายตาเราเนี่ย หรือการเลื่อนตำแหน่งของเราเนี่ยจะแม่นยำต่างกันแค่ไหน นะครับ และนี่ก็คือการทดลองหาความยาวโฟกัสของเลนส์นูน นะโดยใช้ปรากฏการณ์ parallax สวัสดีครับ